สวัสดีค่ะ วันนี้พามาทำลูกชิ้นอกไก่ สายคีโต สายคลีนทานได้ สูตรนี้ทำง่ายมาก ไม่ใส่แป้ง ไม่ใส่สารกันบูด มาดูวิธีทำกันเลย ส่วนผสมก็จะมีเนื้ออกไก่ แปดร้อย กรัม ใช้เป็นเนื้ออกไก่เนื้อล้วนนะคะ เอาหนังออก เอาผังผืดออก หั่นแล้วก็แช่ฟรีซไว้ ใช้เป็นเนื้อ อกไก่ที่เย็นจัดนะคะ ใส่เกลือฮิมาลัย สองช้อนชา หรือเกลือสีชมพู ใส่อิริทริทอล สองช้อนชา หรือสารแทนความหวาน ใส่พริกไทย สองช้อนชา หรือตามปริมาณที่เราชอบ เป็นพริกไทยดำหรือพริกไทยขาวก็ได้ค่ะ กระเทียม สองช้อนชา ตามด้วยซีอิ๊วขาว สองช้อนโต๊ะ เบกกิ้งโซดา หนึ่งช้อนครึ่ง เพื่อความนุ่มและเนียนเด้ง ใส่น้ำเย็นจัด สามส่วนสี่ถ้วยตวง จากนั้นนำเนื้อไก่มาปั่นให้ละเอียดใช้เวลาประมาณ ห้า นาที สังเกตว่าเนื้อไก่เนี่ยละเอียดแล้วนะคะ ก็เริ่มใส่น้ำแข็งครั้งละ หนึ่งถึงสอง ก้อนเพื่อคงความเย็นให้กับเนื้อไก่ แล้วก็ปั่นต่อนะคะ ปาดขอบโถเพื่อให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันได้ดี จากนั้นก็ทยอยใส่น้ำแข็งครั้งละ หนึ่งถึงสอง ก้อน ทำแบบนี้จนกว่าจะได้เนื้อไก่ที่มีลักษณะเหนียวเนียนและหนึบนะคะ เมื่อได้ตามต้องการแล้วเราก็มาตั้งน้ำร้อนกันเลยค่ะ เมื่อน้ำร้อนเดือดแล้วนะคะ เราก็มาปั้นลูกชิ้นกันเลยค่ะ แนะนำให้ใส่ถุงมือนะคะ จะได้ไม่ติดมือเนาะ เพราะว่าเนื้อมันเหนียวมากเลย ใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ในการบีบปล่อย บีบปล่อย แล้วก็นำช้อนเนี่ยมาตัดลงไปในน้ำร้อน ทำจนเต็มกระทะหรือเต็มหม้อนะคะ แล้วก็นำตะวักมาคนๆๆเพื่อให้ลูกชิ้นเนี่ยสุกดีต้มเป็นประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ จากนั้นเนี่ยตักไปน็อกไว้ในน้ำแข็งเพื่อให้ลูกชิ้นเนี่ยคงความเด้งเอาไว้ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าลูกชิ้นเราจะหมดนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ดูดีใช้ได้เลยนะคะเนี่ย เด้งเด้งสู้มือมากเลย มาลองผ่าดูเนื้อด้านในกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ค่ะ เนื้อเนียน เด้งมากเลยค่ะ เด้งดึงเด้งดึงเลยค่ะ ทำเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมแพ็คใส่ถุงเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ ไว้ทำอาหารครั้งต่อไป ทำง่ายมากเลยค่ะลูกชิ้นอกไก่ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ บ๊ายบาย
อันนี้กระจกเนาะอันนี้เปิดได้เวลาเราจะคุยกับคน